Mi สิบ T Pro ยังแรงอยู่ไหมถ้าซื้อมาใช้ตอนนี้ ตัวเครื่องเปิดตัวปี สองพันยี่สิบ ถูกวางจำหน่ายช่วงปลายปีในปีนั้น ถ้าผ่านมาตอนนี้ก็ถือว่าเดินทางมา สี่ ปีแล้ว สเปคที่ให้มาเป็นชิปเซ็ต Snapdragon แปดหกห้า รองรับสัญญาณเครือข่าย ห้าจี ขนาดแรมอยู่ที่ แปด กิก มีความจุอยู่ สอง ขนาดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และ สองร้อยห้าสิบหก กิก ข้อดีของตัวนี้คือได้จอที่มี refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสามร้อยสี่สิบ เป็นระดับ Full High Def มิติตัวเครื่องค่อนข้างใหญ่ทำให้มีน้ำหนักสูงถึง สองร้อยสิบแปด กรัม น้ำหนักของตัวเครื่องอาจจะมากกว่ามือถือทั่วไปทำให้รู้สึกหนักนิดหน่อย ขนาดหน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วประเภท แอล ซี ดี ไอ พี เอส บางคนอาจจะขัดใจที่ไม่ได้เป็นจอ AMOLED มา แต่ข้อดีของมันก็มีคือไม่ต้องห่วงเรื่องอาการจอ burn เป็นจอที่มีต้นทุนถูกทำให้ยัด refresh rate มาสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อาการ Touch Sensing ตอบสนองได้ค่อนข้างดีถือว่าเร็ว ติดนิ้วเล่นเกมลื่นๆ บอดี้ตัวเครื่องกรอบก็จะเป็นแบบอลูมิเนียม กระจกด้านหน้าด้านหลังจะเป็นแบบ Corning Gorilla Glass หก ซึ่งเป็นมาตรฐานทั่วไปสำหรับข้อเสียของเจ้าตัวนี้ก็คือไม่มีระบบกันน้ำกันฝุ่น ไม่มีระบบชาร์จแบบไร้สาย ไม่มีเลนส์กล้องระยะไกล ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสพวกนี้ก็ถือว่าเป็นมือถือที่น่าใช้ครับ อาการประจำรุ่นหรือว่าข้อเสียของรุ่นนี้ก็คือไมโครโฟนชอบเสียเอง อาการเปิดดับเปิดเครื่องไม่ติดค้างอยู่ที่โลโก้ แต่สามารถส่งให้ช่างแก้ไขได้ ด้วยสเปคความแรงขนาดนี้ถ้าได้มาในราคา ห้าพัน บวกลบถือว่าคุ้มแน่นอน เปรียบเทียบกับมือหนึ่งคงได้ไม่เกินตระกูล Helio RAM สี่ หรือได้ Dimensity เจ็ดร้อย ถ้าคุณเป็นคนมีงบ ห้าพัน จะเลือกมือถือเครื่องไหนมาใช้ลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ